ดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ ช่วงนี้ใครที่เป็นหนุ่มโสดสาวโสดดูได้หมดเลยค่ะกับหัวข้อนี้นะคะ ช่วงนี้เราจะได้เจอใครบางคนที่คุณถูกใจ ถูกคอคุยแล้วรู้เรื่องมองตารู้ใจกันหรือเปล่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวต้องเชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยแล้วเชื่อมั่นในไพ่ออราเคิลการ์ดทุกใบทุกสำรับของแม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกการ์ดกันเลย วันนี้เรากันมาใน3ตัวเลือก3กองนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวแทนที่1เป็นไพ่ใบนี้ค่ะ ใครชอบเลือกเลยนะคะ แล้วตัวแทนนะคะ ไพ่ใบที่2กองที่2เป็นการ์ดใบนี้ค่ะ ตัวแทนกองที่3เป็นการ์ดใบนี้ค่ะ ถ้าชอบลูกดวงก็เลือกได้เลยนะคะโอเค เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลย ใครที่เลือกการ์ดกองที่1เอาไว้นะคะ
ก็ไม่บอก
เป็นใบนี้นะจ๊ะ
ก็ไม่บอกว่ายกทั้งกระเป๋าเลย เดินลงมาได้
เราจะได้เจอเขาคนนี้หรือเปล่า ใครที่เลือกกองที่1มีความหวาดระแวง บางคนน่ะ เคยเจ็บมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย
เดี๋ยวหนูติดป้ายเลย รับดูดวง
เคยเจ็บเคยอกหักนู่นนี่นั่น
10 นาที
เคยมีปัญหามามากๆ จนบางคนรู้สึกว่าฉันก็โดนหลอกอีกหรือเปล่า ฉันจะโดนเทอีกหรือเปล่า ฉันจะมีปัญหาอีกไหม นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะ แต่คราวนี้ค่ะคุณ มันว้าวมาก ถ้าคุณกองที่1ลองเปิดใจแม่หมอว่าเขาคนนี้พร้อมที่จะ support แล้วดูแลคุณมากๆ มันอาจจะมีปัญหาในช่วงแรกๆ อันนู้นอันนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ถูกใจ รู้สึกว่าไม่ชอบในช่วงแรกๆ แต่ถ้าคุณได้ลองคบลองคุยกับกองที่1อะค่ะ ดีมากๆ เขาจะรักคุณมากๆ ในตอนหลัง ในตอนสุดท้ายที่เราเริ่มคุยกันแล้ว แล้วสักพักหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบต้นหลายปลายดีประมาณนั้นนะคะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกับการ์ดค่ะ กองที่2เป็นการ์ดใบนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มเลย เราจะเจอกับคนคนนี้หรือเปล่า เจอค่ะ อันนี้เจอล้านล้านล้านเลยนะคะ บางคนเจอกันในที่ทำงาน บางคนเจอกันแล้ว แล้วดีมาก เจอแล้วเขาจะมีเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์คุณด้วยในลำดับต่อไปขั้นตอนต่อไป เจอแล้วได้คุยกันแบบดีๆ หรือเขาแอบชอบคุณอยู่แล้วนั่นเองนะคะโอเค เปิดรับพลังงานดีๆไปด้วยนะคะ ทุกกองเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองสุดท้ายค่ะ เป็นการ์ดใบนี้นะคะ อันนี้เจอไหม เช่นเดียวกันเลยค่ะ บางคนน่ะ เป็นอะไรที่แบบไม่ถูกชะตากันมาก่อนก็ได้นะ ไม่ชอบ รู้สึกว่าเจอแล้ว คนคนนี้ไม่คลิกเลย ไม่ใช่เลยอะค่ะ แต่เมื่อคุณได้คุยไปเรื่อยๆ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆลงตัวและดีขึ้นเอง บางคนอาจจะเป็นเพื่อนที่เคยเจอกันมาก่อนก็ได้ หรือจะแรกๆคุยกันแบบสถานะเพื่อน ค่อยๆเลื่อนลำดับไปเป็นแฟนอะไรประมาณนี้ก็ได้ บางคนอันนี้รักสองเพศต่างเพศก็ได้นะคะ แล้วก็ เมื่อได้คุยอ่ะคุณน่ะจะถูกใจถูกคอกับเขามากๆมันจะมีความรู้สึกที่เฮ้ยคุยกันรู้เรื่องอะไรแบบนี้ในบางเรื่องคุณกับเขาอ่ะ จะได้มีการนัดหมายไปทำบุญไหว้พระกันด้วยนะคะชาวกองที่3อ่ะโอเคจบกันไปค่ะสำหรับ3กองในวันนี้นะคะเราจะได้เจอกับคนถูกใจถูกคอหรือเปล่านั่นเองโดยรวมแล้วแม่หมอว่าเจอทั้ง3กองนะแต่ความเป็นไปมันต่างกันแค่นั้นเองนะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้อย่าลืมค่ะกดถูกใจเพจแม่ลูกผูกดวงกดติดตามและแชร์คลิปนี้ออกไปให้แม่หมอด้วยเปิดรับพลังงานดีๆขอให้ทุกกอง ได้ดั่งใจสมหวังตามที่เปิดไพ่กันไปเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ